เออมันนี่ฉลองอีหยังนี่คือ เห็นทหารมาบับอยู่นี่
วันนี้เราจะมากินแหนมเนือง
ฉลองหยัง
วันนี้จะลองไปทำผมมาใหม่
ไหน
วันนี้ไปยืดผมมา เราก็จะ สวยนิดนึง นี่เราก็จะมากินแหนมเนือง แล้วเราไปดูหมอลำ
มีอะไรบ้างนี่
ก็มีผัก มีเครื่องแหนมเนืองนี่แหละ มาเด้อ แซ่บๆ แหนมเนืองน่ะ ใครที่อยากกินก็ไม่ได้ขายให้เขาหรอกไม่ได้โฆษณาครับแต่ว่า มันมีอยู่ทุกปั๊มนะ จากที่สังเกตดู คือไอเราตอนแรกอะ ตอนแรกๆที่เราอยากกินแหนมเนืองเราก็วิ่งไปถึงอุดรครับ แต่วิ่งไปอุดรน่ะมันก็ดีตรงที่มันได้ผักใช่ไหมแต่ว่า เนี่ยกล่องตัวนี้เนี่ย สามารถหาซื้อได้ปตท.ทุกปั๊มหรือร้านที่เป็นของฝากอ่ะ มี ไอเราก็โง่อยู่ตั้งนาน <laughs> เนี่ยโง่มันคือไม่รู้จริงๆเลยเลย เนี่ยก็ซื้อที่ปั๊ม
ของอะไรนี่
สารคามวิธีแหนมเนือง
วีที
ใช่มันเป็นแหนมเนืองระดับประเทศนี่แหละแล้วเราก็เลย อ๋อมันมีขายอยู่นี่หว่า เรา เพิ่งรู้เองเลยจริงๆคนอื่นเขาคงจะรู้แล้วเลย หรือไม่ก็ไม่รู้จากที่เดินทางรอบประเทศ อยากกินช่วงแรกๆก็จะวิ่งไปถึง อุดรครับ เดี๋ยวเราแช่เส้นก่อน
อุดรเป็นอะไรโรงงาน
อุดรก็คือสาขาใหญ่มันเลยไง
เป็นบริษัทเลยบ่เป็นห้างเลยบ่หรือยังไง
ใช่ ต้นกำเนิดอยู่ที่อุดรนั่นแหละ
แล้วอันนี้ซื้อมาจากไหน ชุดนี้
อันนี้ซื้อจากปั๊มปตท.สารคามเพราะว่าทางผ่านที่เราไปส่งของประจำ
มันอยู่ตามร้านอะไร ที่ถ้าอยู่ในปั๊ม
ร้านของฝาก
ร้านของฝากอ๋อ
ร้านของฝากตามปั๊มนั่นแหละสังเกตได้ปั๊มปตท.มีร้านของฝากหรือไม่ปตท.มันอาจจะเป็นร้านของฝาก
เออเออ
มีได้ทุกที่อ่ะพวกปืนอะไร
ถ้ามีร้านของฝากคือไปถามได้
ใช่ ก็กิน อย่างนี้แหละประจำ
ไม่ต้องวิ่งไปอุดร
ไม่ต้องไปอุดร เราก็จะเริ่มกิน ปัด
ไหนทำไง
แหนมเนืองบางคนก็สิบ่มัก เพราะว่ามันต้องเก็บ เล็กๆน้อยๆใส่กัน เขาขี้คร้านเก็บ ยังคือแหวกแนวอยู่ว่าสิกินแหนมเนืองจั่งใดให้มันบ่ต้องยากไง ตักใส่จานแล้วก็คลุกๆๆเลยได้บ่ บ่ได้
นั้นเป็น
ยำ
ยำแล้วนะ
เนาะ
อันนี้มันเป็นเมี่ยง
มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บบักเฟืองเลยบักเฟืองนี่บ้านเราก็มีอยู่ในต้น วันนี้อยากกินก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็กินเลย กินเองคนเดียวด้วย
เอาไม่ห่อผักใส่ด้วยบ่
ห่อผักมันคำใหญ่
อ๋อไม่กินกับอ๋อ
มันก็ มันรสชาติ เผ็ดๆมันๆ บ่รู้ลางคนก็บ่มัก อาหารเย็นของเรานี่ เฮ็ดแหนมแล้ว เฮ็ดแหนมมื้อ นี่อาหาร มื้อเที่ยง อาหารมื้อเที่ยงของเรา เมื่อกี้ลืมใส่พริกนี่หว่า เราก็จะกินยั่วคนถ่ายนะคะ ใส่หมดทุกอย่างยัง มันจะแอบมาหน่อยมันเหลือ2ชิ้น มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ มา เฮ็ดคลิปให้ เพื่อนๆได้พอคิดถึงหายคิดถึง เพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิป ยาวนานละไม่ค่อยมีเวลาทำแหนมนะ ลืมบอกราคา กล่องเนี้ยมัน5ไม้ มัน มี5ชิ้น มันก็ ไปซื้อที่ปั๊มมัน240 บาท กินคนเดียวนี่ก็กินได้3วันแล้ว <laughs> อันนี้คือ2ไม้นี่ ก็จะ ประมาณนี้ วันนี้จะพาไปเที่ยวไหน ถามคนตากล้องมา
จะดูหมอลำ
เขตอีสานช่วงนี้ก็จะมีพระป่า
มีงานมีพระป่ามี
มีงาน
ฉลองโบสถ์มีอะไร หลายๆงานเนาะ
กินรอเวลา
วันนี้ว่าง ไม่ได้ไปส่งของ
ไม่ได้ส่งของ ไม่ได้ส่งของไม่ใช่ดีนะคะ ก็ไม่มีรายได้เข้า
ไม่มี เงินไม่ได้เงินเลยวันนี้ ว่าได้ตอนเช้า ก็มีออเดอร์มารับนิดนึง
เมื่อเช้าก็ เขามารับยอดวันอาทิตย์นะ
ก็เลยมีเวลาได้ ถ่ายคลิปนี่แหละ ถ้าปกติถ้ายามมื้อเว็นมันก็ถ่ายบ่ได้เนาะเสียงคนเขาเปิดเพลง
แม่น
พนักงานเปิดเพลงหลายก็ ขี้เกียจเอามา พากย์ <laughs> ก็เลยต้อง
แล้วหลังงานเสร็จก็เป็นเวลาของเรา
ถ่ายยามมื้อคืนนี่แหละ หลายๆคนก็ อยากถามน้องว่าเป็นหยังต้องเฮ็ดแต่ยามมื้อคืน เพราะว่าตอนกลางวัน
เรามีเวลา
เสียงเพลงเสียงอะไรเยอะแยะทั้งคนงานก็เยอะ
เฉพาะนี่แหละช่วงเย็น
ตอนกลางคืน
เวลาเป็นของเรา
นอกจากจะเป็นวันหยุดวันหยุดเราก็บ่ได้อยู่อีกพี่น้องเอ้ย
วันหยุดก็มีแต่ไป ต่างจังหวัด
อยากจะบอกว่าวันหยุดก็บ่ได้อยู่
ธุระซื้อของ ส่งแหนม
นี่แหละชีวิตพ่อค้าแม่ค้า
มันก็บ่ได้สวยหรูอย่างที่เห็นเด้เนาะ
มีเวลาตั้งแต่ตอนนอนเนาะ <laughs> ตอนกลางคืนนั่นแหละ
กลับมาถึงบ้านก็ ถ้ายังพอมีแรงเราก็จะทำ คลิปนิดๆหน่อยๆนี่แหละมันก็ ทางจับเงินในอากาศอีกแหละ <laughs> เราก็พยายามที่จะสร้าง รายได้อีกทางเนาะ รายได้แล้วก็สร้างตัวตน มันเป็นการสร้างตัวตนอย่างหนึ่งแหละคืออยากให้ เพื่อนๆทางโซเชียล ได้รู้ได้เห็นว่าเฮาน่ะบ่ได้ ไม่ได้เมคไม่ได้อะไรขึ้นมา เฮาเฮ็ดตื่นขึ้นมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็แล่นส่งเป็นหยังมันคือจั่งเขาก็สิว่าเป็นหยังคือมีรถแล่นไปแล่นมาไปนั่นไปนี่ได้เที่ยวได้หยัง จริงๆก็นี่แหละงานที่เฮาพากันเฮ็ดก็เลย อยากให้เพื่อนๆเห็นชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เราใช้อยู่เนี่ยกินก็กินอย่างนี้แหละวิธีการกินก็กินตามพื้น
สิถ่ายรอบๆให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่ง
มันแบบ
ดูดิดู
มันก็สิมีน้ำให้คนงานหม้องอันนี้กระเทียมเฮา ก็นี่แหละตามสภาพความเป็นจริงน่ะมันก็จะมีเสียงตู้เย็น
อันนี้ไม่ต้องตกใจเสียงตู้แช่
ใช่ที่บางทีเราได้ทำอัดคลิปอ่ะมันก็เวลาเงียบจริงๆเราก็ถึงหาเวลาได้ งั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> ตู้เย็นเรามันดังแล้วแล้วก็ขอฝาก ไว้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กระดิ่ง
กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการ
คลิปต่อ
ทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะพรวลัย channel ก็ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ